ในโลกค้าปลีกที่แข่งกันดุเดือดสุดๆ ตอนนี้นะครับ การเชื่อมประสบการณ์ลูกค้าจากโลกออนไลน์มาที่หน้าร้าน หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า online to offline เนี่ย มันคือโจทย์ที่ท้าทายมาก แต่ก็เป็นโอกาสที่ใหญ่มากเช่นกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าเทคโนโลยีเบื้องหลังมันคืออะไร
เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมโฆษณาที่เราเพิ่งเห็นในมือถือเนี่ยมันเหมือนกับรู้ใจเราเลย พอเราเดินเข้าร้านปุ๊บ ข้อเสนอมันเด้งขึ้นมาปั๊บ มันทำได้ยังไงกัน
โอเคครับ นี่คือสิ่งที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ เราจะเริ่มจากช่องว่างที่มองไม่เห็นในโลกการตลาดก่อน แล้วไปดูกันว่าจิ๊กซอว์อะไรที่เข้ามาเติมเต็มช่องว่างนี้ จากนั้นจะพาไปดูเบื้องหลังความอัจฉริยะของมัน ว่ามันเปลี่ยนคนเดินเท้าให้เป็นยอดขายได้ยังไง และสุดท้ายมันคือโอกาสครั้งใหญ่ของนักพัฒนาได้ยังไงบ้าง เอาละครับ มาเริ่มกันที่ต้นตอของปัญหากันก่อนเลย ซึ่งมันก็คือ pain point ที่สุดของธุรกิจค้าปลีกยุคนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือช่องว่าง ช่องว่างขนาดใหญ่ที่มันคั่นระหว่างโลกดิจิตอลกับหน้าร้านจริงของเรานี่แหละครับ
คือถ้าเรามองย้อนกลับไปนะ โลกการตลาดมันเหมือนถูกแบ่งเป็น 2 ฝั่งแบบชัดเจนเลย ฝั่งหนึ่งก็คือพวกสื่อนอกบ้าน ป้ายบิลบอร์ดอะไรพวกนั้น ข้อดีคือคนเห็นเยอะ สร้างการรับรู้ได้กว้าง แต่ถามว่าวัดผลได้ไหมว่าใครเห็นแล้วมาซื้อ ยากมาก ส่วนอีกฝั่งก็คือโฆษณาออนไลน์ อันนี้เจาะจงเป๊ะๆ วัดผลก็ง่าย แต่มันก็จบอยู่แค่ในโลกออนไลน์ไงครับ ประเด็นคือ 2 โลกนี้มันไม่เคยคุยกันเลย
ใช่เลยครับ แล้วปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับ ลองนึกภาพตามนะ ลูกค้าคนหนึ่งอาจจะดูสินค้าเราในเว็บมาเป็นชั่วโมง แต่พอเขาเดินเข้าร้านปุ๊บ เขากลายเป็นใครก็ไม่รู้สำหรับเราทันที พนักงานไม่รู้เลยว่าคนนี้แหละคือคนที่สนใจสินค้าชิ้นนั้นอยู่ นี่แหละครับคือโอกาสที่มันหลุดลอยไป แล้วคำถามคือจะแก้ปัญหานี้ยังไง โซลูชันจาก aya.ai เนี่ยเขาเปรียบเหมือนจิ๊กซอว์2ชิ้นสำคัญเลยครับ ที่เข้ามาปุ๊บ ประกบกันได้พอดีเป๊ะเลย
จิ๊กซอว์ชิ้นแรกนะครับ คือเจ้า AI Beacon นี่เอง มันคือฮาร์ดแวร์ครับ เป็นอุปกรณ์บลูทูธอัจฉริยะที่เจ๋งมาก คือมันทำหน้าที่ส่งสัญญาณออกมาจากร้านค้า และสเปคนี่ไม่ธรรมดานะครับ ระยะส่งไกลกว่าปกติถึง 4 เท่า คือครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างขึ้นเยอะมาก
พอมีฮาร์ดแวร์แล้วก็ต้องมีซอฟต์แวร์ใช่ไหมครับ จิ๊กซอว์ชิ้นที่ 2 ก็คือ Line Mini App ครับ อันนี้คือดีมาก เพราะมันทำงานอยู่ในแอป Line เลย หมายความว่าไง หมายความว่าลูกค้าไม่ต้องไปโหลดแอปอะไรใหม่ให้วุ่นวายเลยครับ ล็อกอินก็อัตโนมัติผ่าน Line แถมยัง add เพื่อนได้เลยทำการตลาดต่อได้สบายๆ แล้วภาพมันจะมาต่อกันตรงนี้แหละครับ พอมีลูกค้าที่เปิดบลูทูธเดินเข้ามาในระยะของ AI Beacon ปุ๊บ แบนเนอร์โปรโมชั่นมันจะเด้งขึ้นมาบนแอป Line ของเขาทันที ชวนให้กดเข้ามาดู นี่แหละครับคือช่วงเวลาทองที่เรียกว่า right place right time right offer คือการยื่นข้อเสนอที่ใช่ ในเวลาและสถานที่ที่ใช่เป๊ะๆเลย
แต่เดี๋ยวก่อนแค่ส่งข้อเสนอไปมันดูง่ายไปใช่ไหมครับ จริง ๆ แล้วความฉลาดของมันไม่ได้อยู่แค่นั้น ความอัจฉริยะที่แท้จริงเนี่ย มันอยู่ที่การเก็บ และวิเคราะห์ข้อมูลต่างหาก
หัวใจของมันง่ายมากเลยครับ มันเก็บข้อมูลจากพฤติกรรมแค่ 3 อย่างเท่านั้นเอง 1 คือตอนที่ลูกค้าเดินเข้ามาในระยะสัญญาณ 2 คือเขาสนใจกดแบนเนอร์หรือเปล่า และ 3 ระบบจะดูว่าเขาใช้เวลาอยู่ในพื้นที่นั้นนานแค่ไหน แค่ 3 อย่างนี้แหละครับ แต่มันจะกลายเป็นขุมทรัพย์ข้อมูลมหาศาลเลย
แล้วจากข้อมูลดิบง่ายๆแค่นั้นนะครับ มันถูกปลดล็อกออกมาเป็นข้อมูลเชิงลึกที่แบบโหทรงพลังมาก เราจะรู้เลยว่าลูกค้าคนนี้มาบ่อยแค่ไหน ปกติแล้วใช้เวลาในโซนไหนนานเป็นพิเศษ หรือกระทั่งเห็นเป็นแผนที่ความร้อนหรือ heat map เลยว่า มุมไหนของร้านฮิตสุดๆ ไปจนถึงขั้นที่ว่าเราเห็นเส้นทางการเดินของลูกค้าในร้านได้เลย
และนี่แหละครับคือจุดที่คำว่า AI เข้ามามีบทบาทสำคัญ มันทำหน้าที่เหมือนเป็นสมองกลเลยครับ ที่เอาข้อมูลทั้งหมด ไม่ว่าจะจาก Beacon จาก CRM จากที่ไหนก็ตาม เอามารวมกันแล้วประมวลผล เพื่อคิดแคมเปญที่ใช่ที่สุดที่ personalize ที่สุดสำหรับลูกค้าแต่ละคน ฟังดูเจ๋งมากใช่ไหมครับ แต่คำถามสำคัญก็คือ แล้วในโลกความเป็นจริงมัน work จริงหรือเปล่า เรามาดูผลลัพธ์กันดีกว่าครับ
จากเคสที่เขาไปทำกับ Barbecue Plaza กว่า 30 สาขานะครับ เชื่อไหมครับว่าเทคโนโลยี O2O แบบนี้เนี่ยสามารถสร้าง Sales Conversion Rate หรืออัตราการเปลี่ยนลูกค้าที่เดินเข้ามาให้กลายเป็นยอดขายได้สูงถึง 60%เลยครับ โอ้โห เป็นตัวเลขที่ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ ครับ
แล้วต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่ไอเดียของสตาร์ทอัพเล็ก ๆ นะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่กว่านั้นมาก เป็นกลยุทธ์ของบริษัทใหญ่อย่าง BTS Group เลย ภายใต้วิสัยทัศน์ที่เรียกว่า City Solutions ที่เขาต้องการจะหลอมรวมบริการดิจิทัลอย่าง Rabbit Line Pay เข้ากับชีวิตประจำวันของคนเมืองให้ได้
และทั้งหมดที่เล่ามานี่มันมีความหมายยังไงกับคนในวงการเทคโนโลยี โดยเฉพาะนักพัฒนาบ้าง บอกเลยครับว่านี่คือโอกาสครั้งใหญ่มากๆเลย
สำหรับนักพัฒนาแล้วนะครับ นี่คือ Action Plan ที่น่าสนใจมากเลย 1 คือเตรียมตัวให้พร้อม เพราะ Line Mini App เนี่ยกำลังจะเปิดให้นักพัฒนาทั่วไปได้ใช้แล้ว 2 คือต้องเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อ Beacon ใหม่เลย อย่ามองว่ามันเป็นแค่ตัวส่งข้อความ แต่มองว่ามันคือไกด์ปืนที่จะลั่นไกให้ AI ทำงานหรือ AI Trigger และสุดท้ายคือการใช้ AI ให้ไปไกลกว่าแค่แชทบอทให้มันเป็นสมองของทุกอย่างที่จะเปลี่ยนคนเดินถนนธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นยอดขายที่วัดผลได้จริง
เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเทคโนโลยีกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าของวงการค้าปลีกไปเลย แต่มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันว่า ในวันที่ร้านค้ารู้จักเราดีขึ้นเรื่อยๆ มันจะทำให้ประสบการณ์การช้อปปิ้งของเราดีขึ้น หรือจริง ๆ แล้วเรากำลังต้องแลกมันมาด้วยความเป็นส่วนตัวที่หายไปกันแน่